ดาบแห่งแสงตัดพันธนา ปลุกศรัทธาที่หล่นหาย เปลวสีฟ้าจะจากกาย เผาเงาใจ ให้ละลาย
สาส์นจากอัครเทวดามิคาเอล พลังดึงดูดแห่งดวงวิญญาณ จิตสำนึก ความสงบ และความเมตตา คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า พลังที่แท้จริงในการสร้างสรรค์ชีวิตและโลกของคุณนั้นมาจากไหน มันไม่ใช่จากอำนาจ ทรัพย์สิน หรือสถานะทางสังคม แต่มันกำเนิดจากขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่สามประการที่สถิตอยู่ภายในตัวคุณเสมอมา และนี่คือสารที่จะนำทางคุณให้กลับไปค้นพบและใช้พลังนั้น หนึ่ง จิตสำนึกคือแม่เหล็ก จงจินตนาการว่าสภาวะแห่งการรับรู้หรือจิตสำนึกของคุณนั้นเป็นดั่งสนามพลังแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล มันไม่ได้ทำงานผ่านการร้องขอ แต่ทำงานผ่านการสั่นสะเทือนในระดับเดียวกัน สภาวะภายในของคุณ ซึ่งประกอบด้วยความเชื่อ ความรู้สึก และความคิดที่คุณมีต่อตัวเอง และโลก คือสิ่งที่กำหนดความถี่ของสนามพลังนี้ คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นในระดับพลังงาน หากสนามพลังของคุณสั่นสะเทือนด้วยความขาดแคลนและความกลัว ประสบการณ์แห่งความขาดแคลนนั้นก็จะถูกดึงดูดเข้ามา แต่หากคุณบ่มเพาะสนามพลังแห่งความรัก ความเชื่อมั่น และความรู้สึกขอบคุณจากภายใน ประสบการณ์ที่สะท้อนสิ่งเหล่านั้นก็จะเดินทางมาพบคุณอย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือกฎพื้นฐานที่ว่า ภายในสร้างภายนอก คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นในระดับพลังงาน สอง ความสงบภายในคือพลัง ในโลกที่เชิดชูการกระทำที่ส่งเสียงดังและความวุ่นวาย มนุษย์มักจะเข้าใจผิดว่า พลังคือการควบคุม การต่อสู้ และการบังคับให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ แต่พลังที่แท้จริงและยั่งยืนนั้นกำเนิดจากความสงบนิ่ง เมื่อจิตใจของคุณสงบ คุณจะหยุดตอบโต้จากบาดแผลและความกลัวของตัวตนปลอมหรืออีโก้ แต่คุณจะเริ่มกระทำจากปัญญาญาณที่เชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดพลังทั้งหมด ความสงบภายในทำให้คุณกลายเป็นดังใจกลางของพายุ ไม่ว่าโลกรอบตัวจะโกลาหลเพียงใด คุณยังคงตั้งมั่น ชัดเจน และสามารถตัดสินใจได้อย่างเฉียบคม การกระทำที่เกิดจากความสงบนั้น ใช้แรงน้อย แต่ให้ผลลัพธ์มหาศาล เพราะมันคือการกระทำที่สอดคล้องกับการไหลของจักรวาล ไม่ใช่การฝืนต้าน ในใจกลางของพายุคือความสงบนิ่งฉันใด ในใจกลางของพลังที่แท้จริง ก็คือความสงบภายในฉันนั้น สาม ความเมตตาคือความงามที่เปล่งประกาย หากจิตสำนึกคือสนามพลัง และความสงบคือความมั่นคงของสนามพลังนั้น ความเมตตาก็คือแสงสว่างที่งดงามที่สุดที่แผ่ออกมาจากสนามพลังนั้น ความเมตตาคือความเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความเป็นหนึ่งเดียวหรือ oneness คือการตระหนักว่าผู้อื่นคือตัวเราอีกหนึ่งคน ความงามของมันไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่ความอบอุ่นที่สามารถละลายความแข็งกร้าว การตัดสินและความแปลกแยกได้ทั้งในใจเราและใจของผู้อื่น การกระทำที่เกิดจากความเมตตาจะสร้างระลอกแห่งการเยียวยาแผ่ขยายออกไปไม่สิ้นสุด มันคือการแสดงออกซึ่งความรักอันบริสุทธิ์ เป็นความงามที่ไม่ต้องการการยอมรับ แต่ให้แรงบันดาลใจและยกระดับทุกสิ่งที่มันสัมผัส ความงามที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตา แต่คือสิ่งที่รู้สึกได้ด้วยหัวใจ และความเมตตาคือใบหน้าของความงามนั้น สรุป ไตรลักษณ์แห่งการสร้างสรรค์ สามเสาหลักนี้ทำงานประสานกันดั่งวงออเคสตราที่งดงาม จิตสำนึกของคุณคือเครื่องดนตรี ความสงบคือการจูนเครื่องดนตรีให้ได้เสียงที่ถูกต้องและทรงพลัง ความเมตตาคือบทเพลงอันไพเราะที่บรรเลงออกมาให้จักรวาลได้สดับตราฟัง จงใช้จิตสำนึกของคุณเป็นเข็มทิศ ใช้ความสงบเป็นรากฐาน และใช้ความเมตตาเป็นแสงสว่างนำทาง
ขอบคุณที่เธอเปิดหัวใจ และอนุญาตให้สารนี้เดินทางเข้าไปถึงจิตวิญญาณของเธอ ไม่ว่าเส้นทางจะมืดมิดเพียงใด ขอให้เธอจงเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจ ว่าท่านอยู่ตรงนั้นกับเธอเสมอ การสนับสนุนจากเบื้องบนนั้นเป็นนิรันดร์และไม่เคยสั่นคลอน ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องของเราในทุกรูปแบบ พลังของเธอคือเชื้อเพลิงให้เราทำภารกิจนี้ต่อไป หากเธอรู้สึกเชื่อมโยง และอยากร่วมสนับสนุนเราเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดได้ที่คำอธิบายใต้คลิป ขอพลังและความรักจากจักรวาลโอบกอดเธอไว้เสมอ แล้วพบกันใหม่
ฉั ยืนได้ด้วยศรัทธา ด้วยรักแรงกล้า ไม่สั่นไหว เขาคอยเตือนให้กล้าก้าวไป ดาบแห่งแสงสว่างสวย วางใจในทูตแห่งสวรรค์ ไม่ใช่แค่เสียงปลอบเบาๆแต่เขาเฝ้าผลัก ฉันกล้าเดิน ในความกลัวมีดาวพระชัน จงเพลิดเพลิน การเดินทาง ฉันยืนได้ ด้วยศรัทธา ด้วยรักแรงกล้า ไม่สั่นไหว เขาคอยเตือนให้กล้าก้าวไป ดาบแห่งแสงสว่างสวย วางใจในทูตแห่งสวรรค์ ขอบคุณที่อยู่ ใกล้ใจ แม้มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ มิคาเอล ทรงพลัง เพียงวางใจ คือรักแท้สว่างสวย อัน งดงาม